สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมฝึกฝนการคอมโบของ Liliana นะครับทำแล้วจะสามารถรับ skin 6 ปี๊บ6ปี๊บนะครับของเป็นอิโมจิแล้วกันไม่ใช่ skin นะครับไม่รู้สิว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับระยะเวลากิจกรรมก็ไม่รู้ไม่มีการบอกนะครับ แต่ว่าเราไปดูข้างในกิจกรรมกันเลยนะ สมมติ ใครที่ได้เล่นครั้งแรกเนี่ยมันผมไม่แน่ใจว่ามันเลื่อนได้หรือเปล่านะ แต่ว่าคุณต้องทำการ โหมดฝึกก่อนต้องฝึกให้เสร็จก่อนนะผมก็ฝึกให้เสร็จเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้กด มันก็สามารถเลือกเลเวลได้นะเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะสมมติแบบว่าเราจะเป็นเลเวลต่อไปใช่ไหมกดเลเวล3มันก็จะมีการให้แบบว่า อันนี้เลเวล2โอเค สมมติเราผ่านเลเวล1แล้วเลเวล2ก็จะเปิดกดเลเวล1แล้วเฮ้ยสมมติเราผ่านเลเวล1แล้วเลเวล2ก็จะเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็สมมติคุณทำภารกิจครบอะไรพวกนี้นะครับครบ ได้คะแนนเนี่ยครบ100นะคุณจะสามารถแลกอันนี้ได้นะครับผมได้ อิโมจิไปนี่นะครับก็มันจะมีทั้งหมด5ระดับพอดีนั่นแหละก็ครบพอดีนั่นเองนะครับประมาณนี้ทุกคนนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับก็คือต้องทำให้ครบอ่ะมันจะทำแบบต้องให้ครบถึงเลเวล3ถึงเลเวล5อะไรพวกเนี้ยนะครับทำครบหมดแล้วก็อย่าลืมกดมารับเสร็จปุ๊บก็จะสามารถรับอิโมจิไปได้นั่นเองนะครับโอ้โหถ้าถามว่าพี่ครับทำไมบางทีเนี่ยผมทำกิจกรรมเนี่ยมันนานจังเลยครับพี่นะครับก็กิจกรรมเนี่ยเอาจริงมันจะมี เกมเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่ากดออดิชั่น นะครับให้ได้คะแนนถึงอ่ะก็คือ 4,100 คะแนนก็ต้องกดให้โดน 41 ครั้งนั่นเองนะครับก็ แล้วกิจกรรมเนี่ยระยะเวลาในเกมเนี่ยโคตรนานทุกคนบอกตรงโคตรนานนะครับผมนานมาก นานมาก มันดูเร็วอยู่นะเนี่ย แต่ก่อนแรกไม่เร็วอย่างนี้ คือครบ 41 ผมหยุดเลยนะ แต่ต้องกดเน้นๆบางคนกดไม่ค่อยโดนนะผม กิจกรรมแบบรอเล่นนานมากก็ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ทำกิจกรรมแบบช้าจังเลยนะผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะถึงเมื่อกี้นี้เลยนะผม แบบว่าแว้นรถมานะผมใช้เวลาเร็วมากนะประมาณชั่วโมง40ชั่วโมงครึ่งนะผมเร็วมาก แบบแดดไม่ออกเลยอะทุกคนพอผมมาถึงแบบแดดแรงเลยนะผมเรียกได้ว่า เป็นใจให้ผมซะเหลือเกินนะสำหรับสภาพอากาศ คืออยู่กรุงเทพอะคือแดดไม่มีออกเลยทุกคนแบบล่มมาเลยอะ นะครับแล้วก็ไฟเขียวแทบจะตลอดทางเลยเจอไฟแดงนี่คือแบบไม่แทบไม่เจอไฟแดงนะเจอแค่ครั้งสองครั้งนะผมดวงดีมากก็เลยมาถึงไวนะอันนี้คือไวแล้วล่ะพี่ ก็ถือว่าไวนะปกติก็2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ผมแต่ว่าวันนี้ไวมากเลยรถไม่ค่อยติดด้วยนะผม จริงๆแล้วมันติดแหละแต่ว่าผมมุดเก่งไง มุดจึ๊กจึ๊กเนี่ยประมาณนี้ทุกคนพอเราเสร็จแล้ว4,100เราก็ไม่ต้องกดต่อนะผมเราก็รอมันไหลไปเรื่อยนะครับแล้วก็ ผมว่าผมลองกิจกรรมลองจับเวลาดูแล้วนะกิจกรรมก็ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเลยนะผมโคตรนานคือพอเราแต้มถึงแล้วเราก็มาทำอะไรแล้วก็ปล่อยจอยเลยครับผมปล่อยจอยเสร็จแล้วมันก็จะ run ไปเรื่อยนะแต่อย่าไปกดโดนปุ่มขีดสามขีดข้างบนขวานะผมไม่งั้นนะชิบหายแน่นอนนะผมฉะนั้น ก็ปล่อยไป ถ้ากดเนี่ยกิจกรรมมันจะไม่แล่นต่อนะผมไม่แน่ใจนะแต่ของผมกดแล้วก็ต้องมันให้เรากดไปหน้าหลักแล้วก็กด เขาเรียกว่าอะไรวะกดเริ่มใหม่2งานก็ไม่แนะนำนะผมรอมันไหลไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ครบ มันก็กิจกรรมก็จะอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ต้องนั่งเบื่อจริง น่าเบื่อชิบหายกิจกรรมนี้ แล้วกลับหน้าหลักเรียบร้อยแล้วผ่านด่าน2แล้วแต่ว่าด่านผ่านด่าน2เสร็จแล้วด่าน3ก็จะเปิดเห็นไหม รูปแบบกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับยังไงใคร สำหรับใครที่รับพวกอิโมจิไม่ได้เนาะอันนี้คือสำหรับคนที่รับพวกอิโมจิไม่ได้นะให้ทำการเคลียร์ของในกล่องข้อความก่อน1เคลียร์ของในกล่องข้อความและ2นะครับเคลียร์ของในคลังนั่นเองนะครับก็จากการลบนั่นแหละนะครับผม นะกดลบไปข้อความอะไรพวกนี้หรือว่าของรางวัลนั้นก็กดรับไปได้นะครับนี่แบบนี้เลย นะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วจากในคลังเนี่ยก็แนะนำเป็นลบพวก skin ที่คุณมีแล้วหรือว่าพวกฮีโร่ที่คุณมีแล้วก็สามารถลบไปได้นี่นะครับหรือว่า skin กึ่มๆที่มันกากๆเนี่ยก็สามารถลบไปได้นะ แต่ผมอยากมีเอ้ยผมมี skin นี้ได้มาโอ้โห skin นี้ของบัตเตอร์ไฟกินที่ไป100 กว่าช่อง เอ้ยต้องมานั่งกดอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ทุกคนสำหรับ วิธีการเคลียร์คลังสำหรับใครที่รับ skin ไม่ได้เนาะประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะพรุ่งนี้เนี่ยเหมือนจะมี กิจกรรม อะไรวะ อัปเกรด skin นะครับซึ่งรอมานานมากเลยนะอัปเกรด skin นะครับอัปเกรด skin รอมานานมากแล้ว มาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเสร็จแล้วเราจบกันบ้างนะครับหลอนตอนจบคลิปนี้เฮ้ยตอนจบตอนอะไรวะ โอ้โห หล่อขนาดนี้บอกหลอนจะหลุด อยากได้อย่างสวัสดีคุณนิรัตโนนะครับสวัสดีคุณเฮ้ยวันนี้มี2คนเองเหรอ ประชากรหายเฉยนะครับอาจจะเพิ่งแบบคลิปลงคลิปก็ได้คนก็เลยน้อยนั่นเองนะครับประมาณนี้ทุกคนให้ดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 52 สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็วันนี้อยากผม stream วันนี้เลยไหมหรือว่ายังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะเฮ้ยคุณสกายบอก อยากดู TMC วันนี้ว่ะก็สามารถบอกผมก็ได้แล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะคุณสกายเจอกันนะผมบ๊ายบาย